ช่วยด้วยช่วยด้วยทรมานเหลือเกินเฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ย
เฮ้ยซุปเปอร์ฮีโร่ใครเธอคือใคร
ตอนนี้เธอติดเชื้อซอมบี้อยู่
เฮ้ยเธอคือใครเฮ้ยเฮ้ยออกไปนะ
เธอ จะต้องรักษาตัวอยู่ในกรงนี้ตลอดเวลา
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่อยากอยู่เฮ้ย
ขอโทษนะเธอต้องรักษาอยู่ในนี้เฮ้ย
เฮ้ย หิวหิวฉันหิวฉันหิว
เดี๋ยวฉันไปซื้อเนื้อมาให้นะเฮ้ยซื้อเนื้อโอ๊ยมีเนื้อไหมคะมีเนื้อไหมคะเฮ้ย
เฮ้ยทุบออกดีกว่าทุบออกดีกว่า เฮ้ยทุบออกดีกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เฮ้ย
มีเนื้อเท่าไหร่คะมีเนื้อเท่าไหร่เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซอมบี้หายไปไหนอะเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยโอ๊ยก็นั่นมาใกล้ฉัน
ซอมบี้ซอมบี้
อ้าวอ้าวใครวะ
ซอมบี้เธออยู่เดี๋ยวนี้เลยนะซอมบี้
เฮ้ยไม่เอาโอ้เฮ้ยฉันหนีเธอคิดว่าเธอจะทำให้ฉันหนีไม่ได้เหรอเฮ้ย
เธอฉันขอร้องนะหยุดเถอะ
ฉันหิว หิว
อ่ะเอาเนื้อไป
เฮ้ย เมื่อไหร่เนื้อจะมาฉันหิว
เดี๋ยวแป๊บนึงฉันไปซื้อเนื้อแป๊บนึง
หิว
เดี๋ยวเนื้อก็มาแล้วเฮ้ยมีเนื้อไหมคะมีเนื้อไหมคะมีเนื้อไหมมีไหมมีไหม
หิวหิวหิว หิวค่ะหิวค่ะ
เออมีครับแต่หยิบไปแล้วนะหยิบไปแล้วนะ
เฮ้ย เธอทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะ
เฮ้ย
เอาขอบคุณนะเนื้อยังไง เฮ้ยกินไม่ได้ เอ้ยเธอจะล็อกฉันเหรอ
เธอห้ามออกไปเพราะเธอเป็นซอมบี้สุดป่วน
เธอล็อกฉันด้วย TNT ไม่ได้ เฮ้ย
ฉันมีบล็อกแค่นั้นแหละขอโทษนะ
เฮ้ยเธอคิดว่าฉันโง่หรือไงยะไปเลยเว้ยไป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 
เฮ้ยหายไปอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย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 ปิดไปก่อนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปแล้วเว้ย เฮ้ยหนีหนีหนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย ก็เล่มเฮ้ยหนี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 เฮ้ยหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านใครวะมีอะไรบ้างเนี่ยว้าวแอปเปิลทอง
เฮ้ยเธอ
เฮ้ย emerald แล้วก็ ไฟ เฮ้ยเฮ้ย หิวหิวหิวขออุ้ยกินแอปเปิลทองเอ้ยไม่กินดีกว่าเฮ้ยขอขโมยหน่อย
เฮ้ย สมบัติฉันหายไปไหนหมดเลยเนี่ยสมบัติฉัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออหยิบพลเมืองดีอยู่นั่นเฮ้ยอย่ามานะอย่า
เธอเอาสม
เฮ้ยหนีหนีหนี เฮ้ย
เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะเธอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนีหนีหนี
เธอ
เฮ้ยเราจะทำไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ฆ่าเลยฆ่าเลยเด็กน้อยนี่ออกไปเลยเอ้ยเฮ้ย
ดื้อจริงๆเลย เธอคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
ผู้หญิงโอ้ยเธอตายแล้วเธอ
เธอทำฉันตายเหรอไม่เป็นไรฉันมีไอเทมเกิดใหม่ได้มาแต่ฉันจะเกิดเนี่ย
เฮ้ยหนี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  เฮ้ยเข้ากรงเข้ากรงเข้ากรงเราจะต้องไปทำอะไรเราจะมาแอบเข้าของลับๆนะทุกคนเฮ้ยก็คือเฮ้ย ทุกคนรู้ไหมคือเรามีไม้เยอะมากเราไปตัดไม้มาเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างบ้านในนี้นะอุ้ยเพราะว่าชุดเกราะเราหมดเนาะเราแล้วเราห้ามโดนแสงแดดเราก็จะมา ทำชุดเกราะเนาะ มาทำชุดเกราะกันไปไปไป ชึบชึบชึบ นี่เราก็จะทำบล็อกเพชรนะ ชื่อใส่ชุดเกราะเรียบร้อย ไม่โดนแดดแล้วโอ้ยตัวไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราจะคราฟต่อนะทุกคน เพื่อที่เราจะเอาไว้แบบป้องกันตัวจากพลเมืองดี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  เฮ้ยทุบออกแล้วเฮ้ยเฮ้ยพลเมืองดีเฮ้ยพลเมืองดี
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเธอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยของอุ้ยมีเพชรมี กระต่ายทอดแล้วก็มีไฟเฮ้ยอย่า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 ฉันจะฆ่าแก
ในนี้ไม่ฉันไม่มีกระต่ายนะ
เฮ้ยฉันออกไม่ได้ฉันออกไม่ได้ ฉันออกไม่ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยออกไม่ได้ออกไม่ได้
งั้นก็ปล่อยเธอตายไปกันแล้วกัน
ไม่ฉันออกไม่ได้
แต่เธอต้องอยู่รักษาตัวให้ได้ฉันต้องช่วยเธอแต่ฉันช่วยเธอไม่ได้เนี่ย
ฉันออกไม่ได้ ฉันออกไม่ได้เออช่วยด้วยออกไม่ได้เอ้ยออกได้แล้วออกได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่บ้านของใครเฮ้ย เรามาแช่น้ำไว้รอให้นางหลับไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยย่าตายแน่
นี่มันตอนมืดฉันต้องไปนอนได้แล้วนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าทุบเตียงเลย
โอ้ยนี่เธอทำอะไรกับฉันเนี่ย
เปล่าฉันไม่ได้ทำอะไรหรอกเฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า ฮ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย golem golem เฮ้ย เฮ้ย golem เราจะต้องหนี golem อุ้ยหมู เฮ้ย
งั้นเราลองแกล้งเธอเป็นซอมบี้มั่งดีกว่าเผื่อเธอจะเข้าใจ
เฮ้ยไม่
ฉันคือซอมบี้
ฉันไม่สนใจเธอหรอกเฮ้ยเธอเมื่อไหร่เธอจะนอนเนี่ย
ฉันคือซอมบี้จริงๆนะ
เมื่อไหร่นางจะนอนเฮ้ยนี่ไงเรารีบเปาะเฮ้ย
ฉัน
เฮ้ย อุดไว้อุดไว้อุดไว้ชุบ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  เฮ้ยเราจะทำไงดีจะไปนอนดีไหมหรือทำอะไรดี เฮ้ยคุณโอเคตีดีนิดนึง เฮ้ยเฮ้ย นอนดีกว่านอนดีกว่าชุบ นอน เฮ้ย เช้าแล้ว
เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย
ชุบทุบเตียงก่อนเฮ้ยเฮ้ย
เราคนทั้งคืนเลย
เธอออกมาได้ไงน่ะ เธอออกมาได้ไงน่ะ
ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันทุบบ้านเธอทิ้งแน่ เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปคาบของก่อนเฮ้ย
เธอทำอะไรกับฉัน ซอมบี้สุดก่อนฉันจะฆ่าฉันจะอยู่ในคุกจนกว่าเธอจะสำนึก
ไม่ฉันไม่สำนึกหรอก รีบๆเอาขวานเพชรมาแล้ว
งั้นฉันก็จะอยู่ตลอดเวลาเฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
ตายแล้วตายแน่
ต้องออกอันนี้มันกรงซอมบี้อันนี้ฉันอยู่ไม่ได้
ไปแล้วไปเลย ไปแล้วนี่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 อุ้ยอุ้ยเฮ้ยฉันปล่อยเพื่อนของเธอเธออันนี้เพื่อนของฉัน
ระเบิดซะ
ฉันเอามาให้อ้าวเฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยยีคนนี้นี่อ๋อตายเองเฉย ระเบิดแล้วตายเองเฉยเฮ้ยแย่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 ตายแน่เฮ้ยเธอนี่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ไหวฉันปล่อยเพื่อนฉันออกมาแล้วเธอทำร้ายเพื่อนฉันอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ยเธอจะระเบิดอีกเหรอเฮ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วอุ้ยขุดไม่ได้
ฉั นจะหนีนะเธอทำอย่างนี้ฉันจะหนีฉันจะหนี
ขุดเบ็ดล็อกไม่ได้ ฉันหนีไปก่อนแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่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 เฮ้ยเราต้องมา
อยู่ในนี้เลยนะ ซอมบี้สุดป่วนอย่างเธอ
ฉันจะต้องแอบตรงนี้เอ้ยเธอไม่มีวันหรอก
ฉันแอบเข้าไปทางนี้ดีกว่าเธอจะได้ไม่รู้
เฮ้ยฉันแอบอยู่เธอไม่เห็นหรอกเฮ้ยไม่มีใครเห็นหรอก
เฮ้ย ฉันแอบเข้ามาแล้วเธอไม่
รีบหนีดีกว่าหนีดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปดวลกับนางหน่อยเฮ้ยเฮ้ยก็มาดิ
เฮ้ยเธอตีฉันทำไมเนี่ยเธอจะต้อง
มาสิ เฮ้ย เฮ้ยมาสิอ่ะเฮ้ยย่าฮ่าเธอตายแล้วเรียบร้อย
ตาย ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินเนื้อดีกว่ากินเนื้อซอมบี้อ้าวแล้วเรากินพวกเดียวกันทำไมเนี่ยเฮ้ยนี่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  map เละตุ้มเป๊ะแล้วเนี่ย
ต้องเกิดใหม่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่นี่นี่
ตอนฉันเกิดใหม่ฉันก็จะเสียอย่างนี้แหละ
เฮ้ยนี่นี่ไปแล้วเฮ้ยนางอยู่นู่นนางอยู่นู่น
เฮ้ยหยุดฉันจะหนีเธอถ้าเธอเป็นอย่างนี้ฉันจะหนีฉันจะหนี
เฮ้ย ฉันไม่ยอมฉันจะตามไปเร็วๆทุกคนตามช่วยเราทำตามไปหน่อย มาสู้กันไหมมาเร็ว
ไม่ฉันไม่สู้กับเธอแล้ว
ไม่ฉันจะสู้ มาเลย
ฉันไม่สู้แล้ว
มาเน่ เร็ว
ฉันไม่สู้แล้ว
ไม่ฉันจะสู้
ไม่สู้แล้ว
จะมาสู้ดีๆหรือจะสู้ด้วยน้ำตา
ฉันไม่สู้เพราะ
ฉันจะสู้
เรื่องราวมันจบไปแล้วกับเราสอง
นี่ตอนนี้ก็นี่ก็คือซอมบี้สุดปวดตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปอบอเชียมาแววด้วย แล้วก็ช่องกูไนด้วยนี่บ๊ายบายโฆษณาอีกแล้ว โฆษณาทุกคน บ๊ายบายนะทุกคน